สองทองนี่เราผู้ส่งกันแล้วไหม
สมจีเด้อ คนถามว่าแม่นคนถามเขาเลยไหน
คนถามว่ามันจีนได้มาบ่เฮ้อคนถามเขาจีนนั่นก็ มันจีป้องจีเต้
โอ้ฝากหัวกี่หลายนายโย
เมื่อคืนเช้าเขาเป็นเหรียญขึ้น
ยัง
เมื่อคืนเช้าเขาเป็นหมาเนี่ย
อ้าวมันเห็นดีเลยเห็นได้กัน
เอ็ดอะ สวัสดีนะ
กันเลยเหรอ สวยมุชุ่มช่วยน้ำร้อนมาโอ้ สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำน้ำแข็งน้ำผลไม้นะคะจะเพื่อที่เอาจะไปเลี้ยงที่ที่เขาทำทางนะคะ
พรุ่งนี้อ่า
พรุ่งนี้เขาตอนตอนบ่ายๆมันจะร้อนเขาเลยอยากกินอะไรเย็นๆเราก็เลยจะทำน้ำแข็งไปเลี้ยงนะคะ
ใช่ก็เป็นนี่แหละ น้ำผลไม้นี่แหละเราจะใส่น้ำผลไม้นี้เอ้ยนี่เป็นกีวีเนาะ
กีวีมีละ
มี
อ่ามีละเป็น
มีกีวีแล้วก็ ไออันทีละอย่างทีละอย่างเนาะอันนี้สองอันกัน
ก็จริงเขาอะไรแน่ค่ะยะเขาก็ ก็เขาจุ่มเปิดเมื่อ
ไม่มีการ
มันมาเนี่ยมันเดี๋ยวจริงเขาอ่ะ
จริงแต่ว่าก็ชิ้นกันแล้วนะ
ไม่กัน
เลยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวชิ้นก็ขึ้นมาเหรอยู
ไม่กัดเรา เมื่อคืนนอนก็พร้อม
ช่าง
นะ
เป็นกวนแบบสีสละในแก
ก็ได้ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวเรา
ก็จริงเนี่ยคือหมั่งมากแหละ
ไหนนึกอยู่ไหน
น้ำกามหม่ำ
อืมโจนกาถึงเมื่อหรอ
กะละกะละกะละปุ่มปุ่มอะไรกัน
แล้วจิ้นอะไรจ้อไหน
เจ้าไหนเออเจ้าเจ้าไหนอ่อยขามาในมือ
ในเตอหามันฟอดแอนนั่นก็เป็นนำนำกาดแกกำต้องเจ็บอ่ะของฟอดแอนนั่น
เป็นน้ำบัว
เป็นนำโวปัตตันไหนตู้ซอเจ้ามันเตอ กาติงติงตั้งๆแล้ว นี่เราก็จะ
เออเงื่อนก็
ใส่น้ำแบบนี้นะคะ
ไม่รู้ใส่เต็มเต็มหัวบนมาตาใส่อิน
โอ้ยอะไรเงี้ยวะ
ต้นพุ่งจะจังเจ็บ
แล้วก็น้ำผลไม้หลายๆอย่างนะคะวันนี้ก็มี
พอจะเปลี่ยนแล้วก็
ยังเหรอ วันนี้เราก็มีกิจกรรมช่วยกันนะคะมีสาวๆมาช่วยกันนะคะ
เน่เขาจอกโอ้โหก็ถามอย่าง
โอ้ยแถม
ไม่มีที่
มันตั้งอยู่
ก็ช่วยช่วยจับไว้ใช่
อืม ก็แค่ดูแตกสิมัด เงิน อันนี้จะทำแบบเป็นดอดๆมือฟุกดีแข็งยังฟ้อง
ยัง
ยังเหรอ
ไม่อยากไปแข็ง
น้ำผลไม้ติ่งฟองนะคะ ก็มาผสมน้ำแล้วก็เกลือแล้วก็น้ำหวานนิดนึงนะคะ ก็จะเอา มาทำแบบเป็นน้ำแข็งเป็นดอทๆแบบนี้นะคะ ก็สมัยนี้ก็ยังมีขายอยู่นะอันนี้ถุงละหนึ่งหนึ่งร้อยจัดก็สองสองบาทเนาะ นี่แหละเขาก็ยังขายอยู่นะคะนี่เราก็จะทำไป ให้นะคะเพราะว่าตอนกลางวันอ่ะมันจะร้อนใช่ไหม เขาก็จะกินแบบน้ำเย็นมันก็จะเย็นหน่อยนะคะ เราทำทุกวันนะคะทำทาง กำจะยอมฟ้องจะว่าหมัดกันแกนอย่างเงี้ยนึง
มันแกน่ะโอนอ่ะเมื่อมาเป็นแกนแล้วตู้เย็นน่ะ
อืม
น้ำหยดหยดชักนั่นน่ะ
อืม
แกนได้แกนเลยนะแกนว่า
ค่ะ เดี๋ยวน้องทิพย์จะช่วยน้องๆก่อนนะคะ อันนี้เป็นกีวีนะคะ
มันมาแล้ว
น้ำเจ น้ำเจมันกล้าดูคนก็เอาไหนเลย มันมันกล้าจะเป็นก็เอาอย่างก็
เอาคนนะ
เป็นก็เอาขายแหละ คนนึงเป็นสามสามไหนกันแล้ว
พอดีไม่ไหนได้อุ้มน้ำอยู่ โอ้ยกล้องกันเนาะ เดี๋ยวใส่สองกล้องเนาะ
เออ
เมี่ยงก็หลายๆด้วย
ของนั่นหนอนแทงอ๋อ
เอาเนอะ จวนผมเชื่อมาจากอีกนี่ก็
มือเอาแล้วอืมได้แล้ว ใส่เกลือใส่น้ำตาล ใส่น้ำ อืม
ไม่ดีมากเลย
มันจะเห็ดอย่างก็แตงโมแตงโมก็สมอ่ะ
ไปจะไม่
เข้ากลับอะ เข้าเข้าเข้า
ไปอ่ะ ฮะ <laughs>
มันอุ่นเหรอ
จิ้มได้แล้ว น่าจะสั่งกล้องเลยว่าอันอันเจียมัน
เชี่ยม
เนี่ยนะ ต้องเขียมา
อายุเลยอะพวกแขมาตึกสมบ้านเชี่ยม
เนี่ย ไม่นะ
ต่างสูซื้อมาส่งอ่ะ
เอาละ
นี่เราทำเสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้เหมือนกันก็เอากลับบ้านไปถุงนึงแล้วนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้เราจะเอาไปใส่ตู้เย็นนะคะเดี๋ยวไปดูกัน ตู้เย็น
เอียนมากิวชิ้นมากันเลย
บ้าน น้องทิพย์ไม่มีนะคะ
มันก็ไข่เสื้อฟ้าหน่อยหน่อย
บ้าน หอมพองมีตู้เย็นนะคะ ก็เลยจะเอาไปใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ทำให้มันแข็งเนาะ
อยู่ต้องโต จินถก
ขโมยมาบอกกัน
ไปจ้ะ ไม่ได้สั่งซื้อมาแน่
ฮะมันเหนียวมาก
ขึ้นขึ้นออกไฟเสียละ
ไฟแห้งบากกลางก่อน กลางก็ออกมา
อ๋อ
ไปซะแล้ว หาอะไรก็ไม่มีอะไรแล้ว เอามีมาเป็นเลย
เป็นไหนแส ปกซื้อก็ได้ซื้อไหนแส
ซื้อได้
ก็ไปสันมาถึงโอ้ยซานเตอันเปิ้นเตเหามานะมันมันจะเก่าตะโร
ของดู
เราซื้อสื่อตู้เย็นเนี่ยเหรอ
เออไอ้สามตรงเหรอ
อ๋อ
ของดูก็
จอยเอาสองฟันมา
เฮ้ยอยู่ใกล้จอยก็
จอยก็สองฟันมาก็ก็ก็เลยเอากัน
ก็ยังดีก็ยังดี
จะก้อยไม่เอาอ่ะ
กระเป๋าเนยโถ
หมอมีอ่ะนั่นแค่นายันยาวเจ้าอ่ะ
เออพวกมีเหรอ
ค่ะ วันนี้เราก็เอา น้ำแข็งหลอดนะคะ เอาว่างเลยชนะ อืมมันน้ำแข็งยังฟ้อง เข้ามาซาไว้เหิงเหรอ
มาใส่บ้านชื่อ
อันแสดงว่าของสูเนี่ยมันโพแห้งแล้วเนี่ย เออ ไฟซุ่มขึ้นแห้งอะไร มึงผุดไฟแห้งอ่ะ
แห้งเออ
นี่นะคะ โปโย
โอ้ ล้าง โอ้ ต้องตั้งเตาแข็งไว้ดิ
อืม
เอาตั้งเนื้อหาบันตั้งได้ของพวกเด้อเหรออันมีแข็งเด้อ
อืม อันเด้อ
เจ็บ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 
<laughs> เขาก็เอาปุ้งมาแทงกัน
ไปเยอะ
อ๋อเขาตะปาก็อย่างว่าสิงอ <laughs> เขาตะปาก็
ที่ละ อันเขาตะปาเรื่องมือชื่อกันนะ ล่างกันไหนตึกตึกไฟออกไป นี่
ชะทงครับผม นี่เราทำน้ำแข็งหลอดไว้เมื่อวานซืนนะคะ เราก็เลยจะเอาไปเลี้ยงวันนี้นะคะ
เอาก็น้ำแข็งมาจากไหน ปีกอะไร
ปีกเอียง
ปีกเย็น
ปีก
ก็บ้านน้ำแข็งขาวค่ะมันก็
อืม นี่ เพื่อที่จะกินแก้เย็นนะคะ แก้เย็นๆแบบยังไงอ่ะเขาจะเรียกว่าไง ร้อนๆแบบนี้เราทำงานหนักๆใช่ไหม เราก็เอาไปให้เขากินนะคะตอนนี้เขาก็กำลังทำบางทีก็ทำแล้วก็กลับมาก็มาเอาน้ำแข็งนะคะ เพื่อที่จะไปเลี้ยง คนที่ทำเนาะคนเยอะทุกวันนะคะก็ ตอนนี้ก็แบบ เอ่อพักมาประมาณ สามสี่ วันนะคะเพราะว่ารอเงินรออะไรหลายๆอย่างนะคะ เราขึ้นมากราบกันอย่างนั้น
ไอ้หลานจะเมียไปได้ มันเคยต้าจะมีอันบ้างนะวันนั้นต้องเอามาใช่
ไปแล้วว่ะ
หนูเชี่ยง
อ่า
นี่จะไม่เคยตั้ง ไม่เคยตั้งที่ใส่อะไรอ่ะ ผมมันกลับนะ เขา
เอามาฟ้าผมมาหยิบมา
วางสร้างแล้วมือ
ตอนนี้เราจะไป ลงตั้งไหนกับอะไรย่อพ่อ ตอนนี้ก็จะไปเลี้ยงเขาแล้วนะ ยัง
ไม่ต้องหัว
เจ็บ
เจ็บตามมาหัว
นี่นะคะเราก็จะมาแจก กีวี เครื่องเครื่องเห็นไรนะฝากเครื่องไหนนะ ไปไป กากาตั้งมาแถวนะ เอาอย่าเอาเสียงมาจากตัวเรานั่นนะ มาคำแก้ว เย็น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 นะคะ อะไร กีวีมันมันหัวจิ้มได้มันก็มือใหม่มือใหม่ อย่าในจังนะหวานยา หวานยาอร่อยอร่อยอร่อยวะ กิน อร่อยเนาะอร่อยเนาะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
หวานหวานอร่อย
อร่อยเต้เต้
มาฝากเครื่องเนี่ย
กีวีกีวี กีวีน่ะน้องกีวี
ที่นี่เนี่ย
เออตะหวาน
หวานหน่อย
หวานเนี่ย
มันฝากเครื่อง
มันจะมาขับเครื่องมันติดมันติดกินมาฝากเครื่องมากไงมึง ตะหวานกีวีตะหวาน นี่ไปต้องกินแต่จุ
หวานมามา
อันนั้นไหนเป็นขอตะปากันไหน
หวานเนอไหนหวานเนอไหน
เออขอตะปาก็เน่าสัง มันก็นวลนี่ ขอตะปาน่ะจะเอาที่บ้านมาจะมาที่ไปเอามาเลยตั้งไหนจีนั่นน่ะ ไหนมาหาอันมาเลย อันมาเลยน่ะเป็นขอตะปากันป่อ มาฝากเคอสวมนะ สวมสิเมื่อน่ะตัวอันตัวจะอันสวมเมื่อน่ะ
ที่เราไม่ตั้ง
ตูตูเออตูตั้ง
ตั้งนั้นขอ
ตั้งตีบ
ตั้งตีบ
อ๋อค่ะ อืม ปุ๊บ
ลูกค้าลูกค้า
หวานยา
หวานอยู่หวานหวาน
หวานหวาน
เป็นคนเป็นสีละเนอะจมยังเป็นดีต้านดับยางอ่ะ
สาธุสาธุ หวานเนาะ
หวานหวานหวานอร่อยเริ่มนี่นะ
อ๋ออร่อยอร่อยล้ำลีนะ ล้ำล้ำเต้เต้ล้ำเต้เต้ อันนี้เป็นขอตะปากันนี่เอาขอตะปากันยัง อืม
มีขอตะวันจีเหรอวะ
โอ้ เขาตะปาไม่เจอกันนะตุ๊กก็ทำมาบนเจอเนี่ยนะ
กูได้เวียงก้อนไหน
ตุเล่ง
อ๋อสีเหลือง
ค่ะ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 
ผมจะมองเล่บ้านอยู่เรื่องกันนะคะ เดี๋ยวจะมาหาเครื่องเมียนะ
เมียนเมียนสาวกินแต่ปอเท่านั้น กูยังไม่สั่ง
นี่ อันนั้นรสแรกอันนั้นรสแรกอันหวานอันสมรสแรกอันนั้นจ้ะ นี่เราก็แจกแจกไปแบบนี้นะ
โอ้มาไทยก็ ก็กินมาไทยก็
อย่าบอก
ตั้งหนามาเจ็บพี่หรอตั้งหนาใช่ไหม
กูเต้นมาเตี๋ยวมากินเป็นเลย
มาอันของมันพวกแข็งอ่ะ
แต่พวกฉันจริงๆอะไร
เออ เป็นไงนะอันอันไหนตู้อันไหนตู้เขียงอ่ะ
เอออันดิ้งจีเหมือนแบบชิ้นจีมันชื่อนะ
อ้าวลิ้นจี อันสวมมันน่า
กีวีกีวีกีวีเขียว
อันไหนสวมร้าย
ก็ขายกีวีกันนะ เดี๋ยวมันไม่มีเมื่อเดียวเอากีวีนะ
เจ๊เหรอเจ๊เหรอตั้งแต่ฉันเจ๊
ไปเริ่มไนเตอร์ เฮ้ย
กูเขาตั้งนาน แล้วเอาไปเพื่อน
เอาไปเหรอ
นั่นน่ะ
เออพวก
นี่เป็นยังไง รู้สึกยังไง
ใจมาก
โอเคค่ะเดี๋ยวเราก็จะช่วยงานนี้อีกแล้วนะคะตอนนี้ก็ <laughs> ช่วงผสมปูนเนาะเขาก็เลยพักกันนะคะ นี่นะคะ การเทปูนก็เทแบบหนาๆแบบนี้เลยนะคะ
ให้ก็เห็นนี่ตาดีๆนะ
ดีเยอะ ร่วมแรงร่วมใจกันทำแบบนี้ทุกวันเลยนะคะที่ หมู่บ้านน้องทิพย์แต่ว่า เราพักมาประมาณ สามสี่วันแล้วก็เลย จุดจุดนี้ อีกนิดนึงก็จะไปถึงที่ต้นไม้ใหญ่ๆนู่นแล้วนะคะ
เลี้ยวเลี้ยวนั่นเลี้ยว
ต้นไม้ใหญ่ๆเป็น
เลี้ยวเสร็จฟูฮะเขาฟูฮะ
เป็นที่ ที่เราหมายว่ามันไปถึงที่นู่นนะแต่ก็ไม่รู้ว่าเงินบริจาคมัน จะมีเท่าไหร่เนาะ เป้าหมายนะคะเป้าหมาย เป้าหมายจะถึงที่ต้นไม้ใหญ่ๆนู่น นะคะ แต่นี้ก็ ทำมาได้ถึงขนาดนี้แล้วก็ดีนะคะ